กับการเดินมาหมู่บ้านครั้งนี้รู้สึกดีมาก <sighs> เดี๋ยวเราต้องกลับ แล้วเริ่มหิวข้าวแล้ว เจอคนรู้จักเยอะแยะเลย เจอคุณยาย เจอคุณป้า เจอคุณพ่อของเจ้าของที่พักด้วย ก็คือบ้านหลังแรกที่เราแบบทะลุมา ก็ ก็ดีนะ เหมือนเขาเป็นญาติญาติกันทั้งหมดเลยอ่ะ เขาก็รู้จักกันหมดเลย แล้วก็ได้มาเจอพิธีกรรมของศาสนาคริสต์ ก็รู้สึกโอเค รู้สึกดีมาก เลยนะครับ แล้วว่าคนที่นี่ดูอบอุ่นนะ ดูน่ารักใจดี ไม่ได้น่ากลัว แล้วก็ เอ่อ ไม่ได้น่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะครับ เราอ่ะไม่อยากไป disturb เขาเท่าไหร่ เราก็จะดูอยู่ห่างๆ ดูได้แค่บางส่วนนะครับ เป็นชุมชนที่น่ารักมาก ถ้าใครมาที่ป่าบงเปียง ก็ลองเช้าๆลองเดินมาดูนะ จะได้เห็นวิถีชีวิตจริงๆอ่ะ เดี๋ยวเราขอ กลับขึ้นไปที่พักก่อนนะ หาทางก่อน ไม่รู้ว่ากลับยังไง นะครับ ไปละ ไปที่พักกัน บ้านคุณยายข้าวมาไว้ให้แล้วนะ ครับ เย้ ไปเอาข้าวมื้อสุดท้ายแล้วสำหรับที่พักที่นี่ก่อนที่เราจะอาบน้ำเก็บของแล้วก็กลับไปนะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้กับข้าวเป็นอะไร นะครับ ว้าวคุณแม่ทำไข่พะโล้มาให้ อะไรอ่ะ เหมือนไก่ต้มอ่ะ เหมือนไก่ต้ม แล้วก็มีผัดวุ้นเส้น ทำมาให้เยอะมากเลย จริงๆกินแค่ไข่พะโล้ก็โอเคแล้วนะ อืม งั้นเดี๋ยวกินไปคุยไปดีกว่า ก็จากที่ได้ไป หมู่บ้านมาครับ ก็รู้สึก ว่าเขาก็อยู่กันแบบเรียบง่ายสบายๆ แต่มันก็มีความแบบทันสมัยนิดนึงนะเขาแบบมีติดจาน ยู บี ซี นี่กลับมา มีติดจานมีอะไรเงี้ย แต่มันมันก็วิถีแหละ มันก็เปลี่ยนไปบ้าง แต่เขาก็ยังรักษาความแบบ เราว่าความมีน้ำใจอ่ะของคนที่เนี่ยมัน คุยกับใครก็ได้อะไรเงี้ย ความมีน้ำใจของคนที่นี่อ่ะมันมันยังเต็ม ไปหมดเลย ส่วนตัวเราชอบนะสำหรับที่นี่ อยากขอตัวกินข้าวก่อน ไม่มีเรื่องจะคุยหรอไม่รู้จะคุยอะไร ไม่ใช่อะไรหิว เราไม่กินวุ้นเส้นได้ไหม เรากินแค่นี้ กินแค่สองอย่างนี้ แล้วก็ข้าว นี่นะครับ ไก่ต้มเหรอ ใส่ขมิ้น ก็อร่อยดี เดี๋ยววันนี้วันสุดท้ายแล้วเราต้องบอกลา ธรรมชาติอันแสนสวยงาม ผู้คนอันแสนน่ารักนี้ไปแล้ว กลับไปสู่เมืองหลวง กลับไปสู่ชีวิตของเราที่แบบเราต้องกลับไปทำงานอย่างเร่งรีบนะครับ เดี๋ยวผมขอซึมซับบรรยากาศ ให้เต็มที่ก่อนก่อนที่จะกลับไปนะครับผม ส่วนสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอลาไปก่อนด้วยการกินข้าวครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ อยากให้ทุกคนมาที่นี่นะ แล้วก็มาพักที่ทิวาเลขอ เลขอทิวา โฮมสเตย์ แล้วว่าเขาดูแลดี มาพักที่นี่นะครับ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อน อืม อร่อย อืม อ่า ง่ายมาก มันเป็นไก่ต้มอ่ะ อร่อย นะ เดี๋ยวขึ้นชื่อที่พักให้ ใครสนใจก็ลองโทรมาจองดู เขาบอกว่าเดือนพฤศจิกายนเราจะมีเกี่ยวข้าวนาขั้นบันไดของคุณแม่นี่แหละ ที่อยู่ตรงที่เราเดินไป นั่นแหละ ผมก็อาจจะมาเดือนพฤศจิกาอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ